มมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิสัมพุทเตอาทเวสัญจตวาทสัญจสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปาทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเตปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสสเกทัสสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปาทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสตวสัมพุทเต อุตตลสเตอาทจาตาริสสหัสเกเวสติสัตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปาทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเส สาโต นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธรรมาสสวาคาตาเสวเตนิธนโมมหาสังฆาสาภิวิสุทธสีระเทติโนนะโมโหมาติยาตาทาสรตนาจยาสสาธุกังนะโมโหมกาเตตาสตาสวาตุตยาสปินะโมการาปภาเวนวิทา